ตอนนี้รถหม้อน้ำฮีทอีกแล้วครับ ตอนนี้ใช้ชีวิตเหมือนครั้งละ10 กิโลครับ10 กิโลต้องจอดรถครั้งหนึ่งเพื่อเติมน้ำใหม่ หม้อน้ำมันแห้งออกหมด วันนี้ยังไม่ได้กินข้าวหิวข้าว ผมก็เลยไป ลงไปหากับข้าว ปรากฏว่าร้านไม่มีอะไรเลย มีแต่ลูกชิ้น ผมก็เลยซื้อลูกชิ้นมากินครับ เดี๋ยวมารีวิวลูกชิ้นให้ดู ตลาดแถวบางเลนนครปฐมอะครับ ลูกชิ้นหมู ก็มี2ไซส์ครับ ซื้อมา2ไซส์เนี่ย ไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่เห็นไหม ไซส์ใหญ่ใหญ่มากนะบอกให้ไม่ใหญ่มาก เดี๋ยวกินอะไรก่อน กินลูกเล็กก่อนแล้วกันนะครับ ก็ไม่เร็วนะไม้10 บาท ก็ไม่เร็วครับ รสชาติดีเลยแหละ ทั้งๆที่ผมเป็นคนไม่กินหมู ไม่ชอบ อันนี้กินลูกใหญ่ รสชาติเดียวกันเลยนี่หว่า ก็อร่อยอยู่ครับ อร่อย